กระเป๋ากล้อง Jae ปี 2025 มีอะไรบ้างไปดูกัน ตัวแรกก็จะเป็นกล้องหลักของ Jae ตอนนี้เลย Canon R8 กับเลนส์ RF 24-105 ระยะครอบจักรวาลในราคาที่จับต้องได้ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเลนส์ RF 14-35 14 เอาไว้ถ่าย Vlog 35 เอาไว้ Insert ต่อมาก็จะเป็น Insta 360 X4 กล้อง 360 ที่เอาไว้ถ่าย Behind the Scene ตัวเราอีกทีก็ได้นะ DJI Mini ตัวเล็กเสื้อไม่ย้วย ที่สำคัญเก็บสายได้ในกล่อง เดี๋ยวมีคลิปมารีวิวอีกที ยังไม่หมดยังมี DJI Pocket 3 กล้อง Vlog ยอดฮิตที่เขาตามหากันให้ควักขาตั้งกล้องของ Insta 360 X PGY Tech อันนี้ก็น้ำหนักเบา พับเก็บได้แล้วก็เอามายืดได้ และสุดท้ายก็จะเป็น Magic Arm Spider Cap ของ iFootage นะ ไม่ว่าจะปีนี้หรือปีที่แล้วเนี่ย ก็เป็นไอเทมยอดฮิตมาก เอาไว้ติดกล้อง Behind the Scene ได้อีกที แน่นอนว่าของทุกชิ้นที่พูดมาเนี่ย สามารถไปหาซื้อได้ที่งาน Zoom Camera Fair ครั้งที่ 21 อุปกรณ์ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอลดหนักๆจุกๆ เอาไปลดหย่อนได้สูงสุดถึง 30,000 บาทด้วย งานจัดวันที่ 30 มกราคมจนถึง 4 กุมภาพันธ์นะที่เกตเวย์เอกมัยเดี๋ยวเจก็ไปด้วยเหมือนกันใครไปที่งานไว้เจอกันนะครับ